อัลลอฮฺตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่าอัฟตุมินูนะบิบะดิลกิตาบวะตักฟุรูนะบิบะดิ พวกท่านนี่ศรัทธากับกุรอานบางส่วนหรอกใช่ไหมอีกส่วนหนึ่งพวกท่านปฏิเสธใช่ไหม อ่านั่นก็เลย เอาเอาบางส่วนแต่ไม่เอาบางส่วนอันนี้อันตราย ทีนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานว่าอุดคูลูฟิสซิลมิกาฟะ ในเมื่อคุณเป็นมุสลิมแล้วต้องเป็นมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นทองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วราคาสูงแต่ถ้าทองปนหนักปะนี่พี่น้องครับนี่ไง ราคาก็จะลดก็เรียกทองปนหนัก อะไรก็เลยแต่ถ้าปนเนี่ยปนจากของแท้เนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้นี่ราคามันจะตก ราคามันจะตก นะทีนี้ อิลลาซีนะอามานูสำหรับบรรดาบุคคลที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาทุกเรื่องถึงจะทุกเรื่องได้อย่างไรถ้าเราไม่เรียนทุกเรื่องนี่ไงปัญหามันอยู่ตรงนี้ ที่ไปศรัทธาในสิ่งที่เราไม่เรียนมันเป็นไปไม่ได้ ข้อเราไม่เคยรู้ฮะดิษมีตั้งเป็นรอยๆพันๆฮะดิษเรารู้อยู่สองฮะดิษดอกอีกรอยๆฮะดิษเราไม่ได้ฟังเลยอ่ะพี่น้องครับนี่คืออัลฮัมดุลิลละห์ ที่มัสยิดอะห์ลุตตักวามีการเรียนการสอนตลอดเพื่อให้คนในชุมชน นะเพื่อให้คนในเป็นสับบุรุษมะมุมเนี่ยได้ยินและได้ฟังกันอย่างทั่วหน้าก็เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ มันจะเกิดผลถ้าเราไม่ได้ฟังนี่เราไม่จะศรัทธาในกล้องที่เราไม่เคยเห็น ประมาณ มันเป็นไปได้ยากที่นี่อัลฮัมดุลิลละห์อย่างหน่อยๆมันจะกระทบจิตของเราในบางจุด อะไรก็เลยแต่ที่เราสามารถได้ยินได้ฟังอ้าวเราก็โอ้ได้รู้ นะอิลลาซีนะอามานูคนที่ศรัทธาศรัทธาอะไรศรัทธาอัลลอฮ์ศรัทธาในกุรกุรอานเนี่ยกุรอานนั้นเราสามารถมาพึ่งเล่ได้ แต่ศรัทธาโดยมาลาอิกะฮ์เราจะเคยเห็นนี่ปัญหา ในนบีเราจะเคยพอวันกิยามะฮ์เราไม่ยังไม่มาไม่ถึงอัลค็อยริวัชชัรริมินัลลอฮ์ไอ้นี่เราประสบแต่เรารับไม่ได้ เพราะคนทุกคนตั้งแต่เช้ายามเย็นนี่อยากจะให้ได้สิ่งที่ดีๆถ้าได้สิ่งที่ไม่ดีมาเราไม่บายใจถ้าไม่บายใจนั่นคืออัลลอฮ์ก็ไม่พอใจเหมือนกันเพราะสิ่งเหล่านั้นคืออัลลอฮ์เป็นเป็นเป็นผู้หมอบ อัลลอฮ์เป็นผู้ให้ต้องตัสลิม กรรมดีและดีและไม่ดีใครเป็นผู้ผลิต อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ต้องต้องต้องซีรุรับต้องอัตตัสลีมอัลอิสลามมีมานะอัตตัสลีมอิสติสลามก็คือยอมรับยาอัลลอฮ์จำใจว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ผมอยู่ในสภาพแบบนี้นะผมก็ จำยอมอันนี้อุสุดอุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะไม่ใช่เราเข้าในฐานะมุสลิมเนี่ยเราจะต้องชีวิตของเราจะต้องรู้ตลอดมันไม่เป็นไปไม่ได้ เพราะนี่คือคือดารุลอิบติลา เป็นสนามฝึกเพื่อต้องการความศรัทธาที่ที่ชัดเจนและก็ไปสู่อาคิเราะห์ไปแหลกตัวกันที่ดูฟะตะซาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา